พอมันเกิดแผลทางจิตใจเสร็จปุ๊บ สิ่งที่ตามมาคือเสียงในหัวมาไม่หยุดเลย ระแวง เช่น เขาจะไปคุยกับคนนั้นไหม เขาจะไปนอนกับคนอื่นไหม เขาจะหักหลังเราอีกไหม เขาจะโกหกเราอีกไหม เพราะว่ากลไกทางจิตอะ เวลามันเกิดความผิดหวังจากการที่เราไว้ใจแล้วก็ถูกกระชากความไว้วางใจอะ จิตของเราจะทำการปกป้องเหมือนนาฬิกาปลุกเลย จะคอยเตือนอะไรระวังข้างหน้า มันเหมือนกับจะคอยเตือนอันตราย แต่ปัญหาคือมันจะไปเตือนสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่รูปแบบคล้ายๆกัน พอสามีหักหลังครั้งหนึ่งทั้งชีวิตหลังจากนั้นคือความระแวงตลอดไปเลย หลายคนซึมเศร้าแพนิคเพราะเรื่องนี้แหละ และความระแวงก็มามาตลอด แล้วกลายเป็นว่านอนไม่หลับ พอนอนไม่หลับสุขภาพเสีย แล้วก็ทะเลาะกันตลอดเพราะว่าระแวงไงแล้วก็พอฝ่ายที่ถูกระแวงก็จะพยายามหนีออกไป เพราะมันไม่สบายใจอยู่ที่บ้านโดนระแวง แล้วเวลามันระแวงมันไม่ได้ระแวงกับสามีคนเดียว ระแวงกับลูก ระแวงกับคนรอบข้าง หรือผู้ชายที่เคยถูกผู้หญิงหักหลัง มันก็จะเกิดความระแวงหลังจากนั้น กลัวถูกหักหลัง กลัวอะไรต่างๆ หรือตอนเด็กเราถูกพ่อตีนะ พ่อตีรุนแรง พ่อเป็นคนที่ดุเข้มงวด สิ่งที่เกิดขึ้นคือโตขึ้นมาเราก็กลายเป็นคนที่ไม่กล้าที่จะทำอะไรผาดโผน ไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไร ไม่กล้าที่จะขัดคำสั่ง ไม่กล้าที่จะแสดงจุดยืนตัวเอง เพราะว่าเดี๋ยวพ่อจะดุ มันเห็นภาพนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือระแวง ระแวง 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 กลัวถูกตัดสิน กลัวอะไรอย่างเนี้ย ก็คือพอมันกลัวสักอย่างอ่ะ มันก็ไม่เกิดลงมือทำไง เพราะว่าจิตของเราอ่ะ มันมีหน้าที่ปกป้องภยันตรายไง สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่เกิดการลงมือทำ เราก็จะทุกข์ทรมานกับการระแวงไปตลอดเลย บางคนพกความระแวงตั้งแต่เด็กมันยันโต เด็กไม่เคยระแวง เด็กตอนที่เขายังไม่เคยถูกพ่อแม่ตัวเองทำร้ายอ่ะ จะเป็นคนที่กล้าลงมือทำ กล้าทำ กล้าเสี่ยง มีไอเดีย แต่ว่าวันหนึ่งพอถูกพ่อแม่ทำร้ายอย่างรุนแรง ความระแวงก็ติดตัวมา บุคลิกภาพหลายๆแบบที่เราเห็นบางคนอาจจะบอกว่าเป็นคนระมัดระวังตัว เป็นคนอะไรอย่างเนี้ย จริงๆไม่ใช่ มันมาจากว่าเราถูกทำร้ายไง เกิดแผลทางจิตใจอ่ะ แล้วมันมีความระแวงอยู่ คนที่ขี้ระแวง ขี้กลัว ไม่กล้าทำนู่นทำนี่อะไรเนี้ย คือกำลังมีแผลทางจิตใจที่ยังไม่ถูกเยียวยาอยู่ ซึ่งมนุษย์เรามีแผลทางจิตใจเยอะมาก แต่แผลที่ใหญ่ที่สุดคือแผลที่เกิดจากพ่อและแม่ของเรา เพราะว่าตอนที่เราเกิดมาเรายังเหมือนผ้าขาวเลย บางทีแผลทางจิตใจเกิดมาตั้งแต่อยู่ในท้องด้วยซ้ำ เพราะว่าพออยู่ในท้องประสาทสัมผัสเราก็รับได้หมดแล้ว เราก็เชื่อมโยงกับความรู้สึกของแม่ของเราอะไรตอนอยู่ในท้อง พอแม่เราเจ็บปวด ความเจ็บปวดก็ส่งมาถึงลูก แล้วก็มันก็เกิดความระแวง